สวัสดีครับผมก้องนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ซี ซี พี Premium Car นะครับ เดี๋ยวก้องพาไปชมนะครับว่า ซี ซี พี Premium Car ทางร้านเราเนี่ยมีรถที่พร้อมขายและพร้อมส่งมอบทั้งหมดกี่คัน รุ่นอะไรบ้าง ปีอะไรบ้าง วิ่งไปเท่าไหร่บ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวก้องพาไปดู เริ่มต้นที่คันนี้เลยนะครับ เป็น Hyundai เอส วัน นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ลูกค้าเนี่ยใช้งานไปประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่า ห้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเก้าที่นั่งนะครับ เราเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ คันต่อไปนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับคันนี้ Ford Ranger Raptor นะครับ อันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ วิ่งไปเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะครับ เราเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมก่อนรีบมาจับมาจองเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนครับ ตลาดต้องการมากๆ Ranger Raptor คันนี้ครับ คันต่อไปนะครับ อันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะครับ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นโฉมที่ แอล ซี ไอ แล้วด้วยนะครับ อันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ คันนี้ตรวจเช็ค บี เอส ไอ ล่าสุดก่อนหมดนะครับ เปลี่ยนมาให้ชุดใหญ่แล้ว แถมมี warranty จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ว่าสามารถซื้อ บี เอส ไอ เพิ่มตักเพิ่มจากศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้โดยตรงนะครับ มูลค่าประมาณ สามหมื่น กว่าบาท อันนี้ลูกค้ายังซื้อต่อได้เลยนะครับผม คือเรียกได้ว่าประวัติเช็คระยะดีมากครับคันนี้ เราเปิดขายอยู่เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้หายากนะครับผม เป็น เอ สี่ นะครับ Avant นะครับผม สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ นะครับ คันนี้ warranty ห้า ปี คันนี้ยังเหลือนะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เราเปิดขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือพ่อบ้านซิ่งครับ คือดีมาก แรงด้วยซิ่งด้วย เป็นพ่อบ้านได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็น Audi เอ ห้า นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้วิ่งไปเพียง ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นคูเป้ที่ก้องบอกตรงๆว่านั่งสบายมากๆนะครับ คันนี้เปิดขายเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากๆครับ รีบมาครับ คันต่อไปนะครับ อันนี้ก้องเพิ่งรีวิวไปใน YouTube เลยนะครับ อี สามร้อย อี นะครับ เป็น Plug-in Hybrid นะครับ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ facelift เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าใหม่ท้ายใหม่สวยงามมากๆครับ รถคันนี้วิ่งไปเพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ วารัน warranty หมดปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ เดือนไหนเดี๋ยวลูกค้าทักมาถามก้องอีกทีนึงนะครับ อันนี้เปิดขายอยู่แค่เพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันต่อไปครับก็ยังเป็น Mercedes-Benz อยู่ครับ อันนี้จะเป็น อี สามห้าศูนย์ อี นะครับ เป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ แบตเตอรี่ทั้ง สามร้อย อี แล้วก็ สามห้าศูนย์ อี เนี่ย แบตเตอรี่เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะครับ ส่วน สาม สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เราเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รีบมาครับ คันนี้ครับ BlueTEC Hybrid ดีเซล ดีเซลไฟฟ้ารุ่นแรกเลยนะครับ อี สามร้อย ครับวันนี้ top option สุดๆเลยนะครับคันนี้ รถปี สองพันสิบสี่ เราเปิดขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวยังมีด้านหลังอีกสองคันครับ เดี๋ยวก้องพาไปชมครับ สำหรับด้านหลังคันนี้นะครับ โอ้โห เอส แอล เค สองร้อย นะครับ อันนี้คือเปิดประทุนด้วย เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ ขับหล่อๆแน่นอนครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสน นิดๆครับ เราเปิดขายอยู่แค่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้สวยงามมากๆครับ และเราก็ยังมีไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ Ford Ranger Raptor ครับผม แต่คันนี้จะเป็นรับ Raptor สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถมือเดียวนะครับ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ Raptor คันสีขาวเนี่ย เป็น สามจุดศูนย์ แต่นั้นเป็นเครื่องเบนซินนะครับ โฉมล่าสุดนะครับ อันนั้นปี ยี่สิบสอง อันนี้ปี สิบเก้า ลูกค้าเนี่ยขายเพราะว่าก็ซื้อ Raptor มานะครับ แต่เป็น Raptor ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เลยปล่อยตัว สองพันสิบเก้า ออกมา ลูกค้าใช้ดีครับ ซื้อแล้วใช้แล้วก็ยังซื้ออีกครับ ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับคันนี้ อันนี้ลูกค้าก่อนขายเนี่ยเปลี่ยนยางมาปี สองพันยี่สิบสอง เองนะครับ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ เปิดราคาอยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ให้สิทธิ์คนที่พร้อมก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ รถที่ ซี ซี พี Premium Car ของเรา เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับ ลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาดูรถนะครับ ก้องเองเนี่ยเป็นฝ่ายขายหน้าร้านนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตลาดตลาดรถเดอะเบสห้านะครับ ถนนกาญจนาภิเษกอยู่ติดกับทางเข้าสวนผักนะครับ โทรมาหาก้องที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถจริง เข้ามาทดลองขับก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ